หลังจากเนี่ยมาให้เนี่ย
เพียทางไฟสูงๆ เนี่ย
ไอ้อยู่ไสล่ะ
เห็นขาบ่เพีย เพีย มาเบิ่งขาเพีย
ทางซ้ายทางนี้
นี่นี่
เออ ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ทางไหน ปล่อยเลย
เห็นบ่ขา
เอากระดาษ เอากระดาษติดเข้ามา เอามาให้ เอาหัวมาเลย เพราะว่าจะได้อุด
โอ้ย โอ้ย เพิ่นยังของสายนี่
ผู้ใดน่ะ
เพิ่นนั่น
ไป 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 นุ้ย ไป ไป
ตาย
จกเพียงเงี้ย
มันติดขวดแล้วนี่ ทางวัดกินไปเครื่องขวดดิ ใส่รถแต่เมื่อกี้ใส่แท้ละ
นี่มันเป็นใจกระจกหรอ
ใส่มาเลย
เอาไปช่วยเบิ่งอันเดียว
นี่มันเป็นใจกระเลียหรอ
มันแข็งมาบู ทำก็ได้ ไปเรียกเพื่อนผู้นี้อยู่นี่
นี่ผู้ดีนี่มันเป็นใจกระเลีย
ไอ้น่ะจ้อยอยู่พี่เหลือสองขวดนี่แม่นบ่
บ่เลียเสีย
มันหน่อยดิ
เลีย
ไป แม่ บ่แม่น ตกไปฮอดบ้านโดด แม่นบ่ บ่แม่น
มือจับมือข้างหลัง
แม็ก แม็ก
มือใส่ มือใส่
แม็ก ตีนแม่
แม่ โอ้ ปวดแขนเลย
เอานี้น่ะ
เอาเลยนะครับ ให้มันตึงตามมือเด้อ
เอาขวดน้ำมันมา ล้างน้ำมันมา
ล้างน้ำมันมา
เปิดมาล่ะ เปิดมา เอาขวดมันหน่อย อย่าเฮ็ดกองนี่ล่ะ
หมดแล้ว
มันมีแต่ขวดนี่ครับ อย่ามาจุด
เปิดฝาแม่ น้ำมัน
มันมาไกลใส่เลย
อย่ามาไกลใส่ มันอันตราย
มันกองนี่ มันกองนี่ มันไม่
เดี๋ยวผมมีถึง
ออก ออกตา ออกตา ชนออก
ครับ ครับ ผมถึงมันสิเลียนออก
ไอ้นุ้ย ว่า หามันตึงผม ชน
ปล่อยมันตึงนะครับ ปล่อยมันตึง
อย่าเพิ่งออกไปนะ อย่าเพิ่งออกไปนะ
ใจดึง ใจดึงอะ เหมือนกันอย่างเงี้ย
แม็ก แม็ก อย่าเพิ่งยกขอบขึ้นตั้ง
ยกขอบลงมา
มันใส่ มันมีโตนถังก่อนนั่นน่ะ อย่าเพิ่งเอาวางขอบลง
วางขอบลง วางขอบลง
ท่านนี่มีอยู่
เดี๋ยวมือสิกูรู้กูไหวมันล่ะ
อยู่ได้
กินอะไรเด้อ เจ๊ เจ๊ กินอะไรเด้อ
ได้ ได้เนาะ
จ้อยขวดยังอยู่ข้างเจ้าน่ะ
ทำนี่ก็ได้แล้ว ทำนี่ก็พอแล้ว
อย่าติงผมเด้อ ไฟมันถือไข่ดิ
อย่าติงเด้อ อย่าติงเด้อ
ห้ามติงเลย
สร้างวัดยกขึ้น ยกใส่ขึ้น
จอมเลย จอมเลย
สร้างวัดยกใส่ขึ้น ยกใส่ขึ้น ไอ้แม่กูตามสู้ทั้งนั้น
เดี๋ยวนะสู้ไปได้
ออกมาออกมา
สู้ไปได้
ตาตามึงจะมาชนกูดิข้างหลัง ชนรอดออกมา
ไอ้ชนจะมาจับขวดลูกไข่เดี๋ยวคอยไปเชียร์ลูกมันยังปลอดภัยเอาจะมาจับนี่
จวดจวดเร็ว
โอ้มาจวดจะมาจวดจะมาจวดแม่จะมาจวดแม่เรียบร้อยแล้ว
ได้อยู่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 
ช่วยช่วยช่วย
บังหน้า
ลวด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 ทั้งลวดเด้อ
มันดึงมือครับ
เด้อโอ้ยเด้อ
อย่าบอกอย่าบอก
นุ้ยอย่าบอกได้นุ้ย นุ้ยจะออกมาเลย เอาไปเลยไปเลยมาถวายทุกปี
ไปขึ้นไปวัน
มันโดดมือคักเลย มันจูบมาคักมันจูบมาคัก
อันนี้มันทำหัวไปอยู่
ไป
ไปเร็วไปไป ขึ้นไปเลย
หน่อยสิลูก หัวบ่เหลือ หัวบ่เหลือแท้เลย
ไปผีบ้าบ่มี โอ้
ลูกขาดขาดอีหลี ขาด ไฟรถ
บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างไม่ใช่ปัญหา
ขาดด้วย
ค่ะ นั่นแหละมันลดลงมาสั่นเดี๋ยวนี้แม่ไฟแม่
ไฟก็บ่ติดเบิด
ได้หมด
มันบ่ติดมันก็โดนเนาะฟ้าปี
ฟ้า ลูกไฟหยัง
มาแล้วใส่ ไฟ
อ้าคืองามขึ้นแต่ละบัด ไฟอันนั้นแล้วลงถอยลงมา
โอ้
เอาอีหลี
ย่อยลงมา
โอ้
พ่อประทัดเก็บประทัด ตัดโดกเลยก็ตัดโดก
ตื่นสิคะไปแล้วนู่น
แม่นผู้ใดบ่
อะไร
มีต้องบ่ ไปไป โอ้ยลูกก็บ่ขึ้นไปหมดเนาะ
คือบ่เห็น
โอ้ผ่านแล้วฝีมือผ่านแล้ว
กดแขนได้5 นาทีดอก สต็อปแล้ว